สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ จะเป็นการอ่านเหมือนเมื่อวานนี้นะคะ เราจะมาอ่านหน้าที่ 42 และ 43 วันนี้ให้นักเรียนนะคะ อัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูเหมือนเดิมนะคะ แนะนำตัวก่อนเหมือนเดิมนะคะ รักเมืองไทย คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ธงไทยไตรรงค์ เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้ เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตาพระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้าน ไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีภัย ร่วมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้น ช่วยกันดูแล ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อ่านสองหน้า โดยการอัดคลิปแล้วก็แนะนำตัวเองมาก่อนนะคะ วิชาภาษาไทยก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ